มื้อนี้มาแอบถ่ายงัวเขาเด้อค่ะ มื้อนี้แอบถ่ายงัวเขา เจ้าของเขาบ่ทันตื่นเด้นี่ ออกมาถ่ายไว้ ถ่ายรูปงัวเขาแล้ว เบิ่งคอกงัวเขาแล้ว เนี่ย คอกนี่แหละที่เคยมาสัมภาษณ์ไปแล้วเทื่อนึง นี่สิมาถามเขาใหม่อีก ยังสงสัยเขาอยู่ เขาเลี้ยงพ่อพันธุ์ใหญ่นี่ นอนอยู่นี่แหละนี่ พ่อพันธุ์ยังบ่ใหญ่ดอก ยังกำลังได้ 2 ปีเองเนาะ 2 ปีกว่า ผมได้ 2 ปีแล้วนี่ สิมาถ่ายเบิ่งเพิ่นนี่ เฮ้ย นอนเขี้ยวเอื้องเซยเลย นี่คอกนี่แหละมันมีพ่อพันธุ์ ทั้งมีพ่อพันธุ์ ทั้งมีงัวแม่พันธุ์เพิ่น ทั้งมีอันปุ๋ยคอกเต็มเลย มื้อนี้สิถาม มาสัมภาษณ์เพิ่นเรื่องเพิ่นอันเลี้ยงพ่อพันธุ์นี่แหละมื้อนี้ กับการบริหารจัดการจั่งใดปุ๋ยคอกเพิ่นนี่คือจั่งมีหลายคักแท้นี่ นี่จ้ะ เจ้าของเพิ่นบ่ทันมา ยังบ่ทันได้ฮู้ ฟังๆ อันนี้ถ่ายไว้ก่อนจ้ะ ของเพิ่นบ่ทันมาอยู่ แอบถ่ายไว้ก่อน นี่ค่ะ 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 นอนรับปุ๋ยอยู่ เพิ่น มีแต่งัวแม่ลูกอ่อนเลย สามสี่แม่ ปีนี้เพิ่นก็ออกสองสามโตไปแล้ว เป็นงัวแพร่ของเพิ่นคัก งัวแพร่แฮง แพร่ดีคัก ออกปีละลูก ปีละลูกส่ำนี้ สิทนเอาบ่ ทำไม
มีแต่ลูก มีแต่ลูกมันแหละ
เออ มีแต่ลูกมันเลยนี่ ใส่เสื้อ
สองตัวออกยัง
ใส่เสื้อมาก่อน โอ้ย ออกแล้ว ยังงามเลย
ก็ยังว่านี่ เขาทวงเขาว่าคมขากก็ยังว่ามันให้ลูกงามทุกตัว แต่เจ้าของที่บ่ได้ตัวผู้ อยากได้ตัวผู้ เขาว่า
เอาก่อน เปิดวิทยุเสียงดังแล้วก็มาเข้าเนาะ เอฟซีว่าบ่ได้ฮู้เรื่องเรื่องใด พ่อใหญ่ลอยนี่ เฮ็ดหยังก็มั่วไปหมด เปิดวิทยุแล้วเปิดเสียงดังดัง แล้วก็มาเข้าคลิปเฮาอีก โอ้ย จะแม่นเมื่อยนำคน คนบ่เข้าใจอิหยังเลย ใจหยังเลย มันมาฮอดบ่ มันมาฮอดเสียงพี่บ่ กินหญ้า โอ้ รถมาแล้ว ผู้พี่ๆ เอ้ย รถมาแล้ว รถมาแล้ว ภูผา รถมาแล้ว รถมาไปโรงเรียนแล้วลูก รถมาแล้ว รถมาแล้ว ตื่นเลย ตื่น ตื่น ไปโรงเรียน เด้อ งัวน้อยกินนม แม่เพิ่นก็กินอันกากข้าวโพด รำข้าวโพด มื้อนี้ได้รำข้าวโพดให้กิน จะยังดี โอ้ย